สวัสดีค่ะ ดีมจากเพจที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมที่ดินแปลงสวยค่ะ ติดถนนลาดยางนะคะ มีทั้งหมด 5 แปลงค่ะ ที่ดินเราเหมาะที่จะขุดโคกหนองนาโมเดลนะคะ หรือว่าจะเป็นบ้านสวนทำการเกษตร หรือว่าจะเป็นบ้านพักต่างอากาศได้เลยค่ะ ที่ดินเราอยู่ตำบลเตาปูนอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี มีทั้งหมด 5 แปลงค่ะ บรรยากาศดีนะคะ วิวภูเขาสวยๆ อยู่ด้านหน้าที่ดินของเราเลยค่ะ ตอนนี้นะคะดิมยืนอยู่แปลงที่ 1 ไร่ 1 งานกับอีก 50 ตารางวาค่ะ เป็นโฉนดนส4จคุดแดงนะคะ หลักเขตครบทุกจุดเลยค่ะ ที่ดินเราอยู่ในเขตชลประทาน มีน้ำตลอดทั้งปีเลยค่ะ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์มาก บรรยากาศดีค่ะ เหมาะที่จะทำนาก็ได้นะคะทำการเกษตรหรือว่าขุดโคกหนองนาก็ได้ค่ะ บริเวณรอบๆที่ดินเรานะคะเขามีโคกหนองนาอยู่หลายแปลงเลยค่ะ แล้วก็เป็น ที่นาของชาวบ้านนะคะ แล้วก็เป็นบ้านพักของชาวบ้านค่ะ หลักเขตปักหลักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ครบทุกจุดเลยค่ะ บรรยากาศดีนะคะ แถวนี้เป็นพื้นที่สีเขียวค่ะ ไม่มีฟาร์ม ไม่มีโรงงานค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ที่จะเป็นบ้านพักต่างอากาศ หรือว่าจะเป็นบ้านอยู่หลังเกษียณก็ได้ค่ะ บรรยากาศดีค่ะ อยู่ตำบลเตาปูนอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ที่ดินเราอยู่ในเขตชลประทานนะคะ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ นี่ก็เป็นน้ำมาจากคลองนะคะที่เข้านา ถ้าท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินแหล่งน้ำดีนะคะ การเดินทางก็สะดวกสบายอยู่ในแหล่งชุมชน หาของทานง่ายๆนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ บริเวณรอบๆที่ดินของเราตรงนี้นะคะ ทั้งหมดเป็นที่นาหมดเลยค่ะ มีทั้งหมด 5 แปลงนะคะ มีแปลง A เนื้อที่ 273 ตารางวาค่ะ แปลงนี้จะติดถนนลาดยางเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 690,000 บาทค่ะ แปลง B ค่ะ มีเนื้อที่ 1 ไร่ 1 งานค่ะ ราคา 870,000 บาทค่ะ ส่วนแปลง C มีเนื้อที่ 1 ไร่ 1 งานกับอีก 49 ตารางวา ราคาอยู่ที่ 650,000 บาทค่ะ แปลง E นะคะ เนื้อที่ 1 ไร่กับอีก 12 ตารางวา อยู่ที่ 690,000 บาทค่ะ ส่วนแปลงที่ดีมรีวิวอยู่ตรงนี้นะคะ คือแปลงที่ดีค่ะ 1 ไร่ 1 งาน 50 ตารางวาค่ะ เนื้อที่ ราคา 950,000 บาทค่ะ เป็นโฉนดนส4จคุดแดงพร้อมโอนเลยนะคะ ด้านข้างก็มีคลองซอยค่ะ ส่วนด้านหน้าจากถนนลาดยางลงมายังที่ดินเรา ก็มีคลองซอยเช่นเดียวกันเนี่ยค่ะ จากถนนลาดยางลงมาที่ดินเราเพียง 50 เมตรเท่านั้น ส่วนแปลง 2 งาน 73 ตารางวานะคะ แปลงนั้นก็จะติดกับถนนลาดยางเลยค่ะ ที่ดินแถวนี้น้ำไม่ท่วมแน่นอนค่ะ อยู่ในเขตชลประทาน บรรยากาศดีค่ะ การเดินทางสะดวกสบายเลย แปลงนี้นะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ 44 เมตรค่ะ แต่ละแปลงเป็นทรงสี่เหลี่ยมสวยเลยค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่นา วิวเขาสวยๆ บรรยากาศดี การเดินทางสะดวกสบาย แล้วก็มีเพื่อนบ้าน น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลย ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ หรือว่านัดชมได้ทุกวันเลยนะคะ จากกรุงเทพค่ะ เริ่มต้นที่สายใต้ใหม่ มายังที่ดินเราเพียง 91 กิโลเมตรค่ะ จากร้านอาหารครัวลุงลงค่ะ มายังที่ดินเราอยู่ที่ 4 กิโลเมตร จากตัวอำเภอโพธารามนะคะ มายังที่ดินอยู่ที่ 22 กิโลเมตรค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ เช่น วัดเขาช่องพาน ถ้ำค้างคาวร้อยล้าน หรือว่าวัดถ้ำน้ำนะคะ โครงการพระราชดำริเขาชะงุ้ม มายังที่ดินเราอยู่ที่ประมาณ 7 กิโลเมตรค่ะ ที่ดินมีทั้งหมด 5 แปลงนะคะ อย่าดิมจะแนบผังที่ดินไว้ให้ค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่นาลักษณะนี้อยู่ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ ทางถนนที่ดิมเดินอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นถนนสาธารณะหินคุกค่ะ ถนนมีขนาดกว้างอยู่ที่ 4 เมตรนะคะ แปลง2งานกว่าๆจะติดถนนลาดยางเลยค่ะ ส่วนอีก 4 แปลงที่เหลืออยู่ก็จะติดทางสาธารณะค่ะ ส่วนแปลงดีนะคะ จะติดทางสาธารณะถึง2ด้านเลย น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลยค่ะ น้ำประปาเราต่อเข้าทุกแปลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านข้างมีคลองซอยค่ะ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์มากๆเลย ฝั่งตรงข้ามเรานะคะ ก็เป็นโคกหนองนาค่ะ แถวนี้แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ค่ะ ชาวบ้านก็ทำนาทำการเกษตรหรือว่าจะทำสวนกันก็ได้นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ ติดต่อ 087 006 0727 ค่ะ หรือ ID Line ดีมขันตะ หรือในเพจที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ ฝั่งตรงข้ามเรานะคะ ก็เป็นบ้านสวนขุดโคกหนองนากันค่ะ ห่างจากถนนสายหลักค่ะเพียง 300 เมตรเท่านั้นนะคะ ด้านหน้าของเรามีแปลง 200 กว่าตารางวา ก็ติดถนนลาดยาง 2 เลนตรงนี้ค่ะ แล้วก็เข้าไปยังทางสาธารณะเส้นนี้นะคะ ก็จะเจอกับที่ดินของเราอีก 4 แปลงค่ะ วิวเขาสวย บรรยากาศดีค่ะ ลมพัดเย็นสบายเลย สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่านัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ ดิมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ดิมก็จะพาเที่ยวชมที่ดินแปลงสวย ราคาถูกให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ สำหรับวันนี้ดิมพาเที่ยวชมที่ดินแปลงสวย วิวเขาเป็นที่นาแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ